สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับโอ้วันนี้ก็วันที่19ครับคุณผู้ชม19ตุลา ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยจะตกแล้วครับ ฝนก็เริ่มห่างๆคุณผู้ชมนี่ครับเราปลูกกาแฟไว้เราก็ต้องดูแลครับแล้วเจ้าต้นนี้มันก็โตแล้วครับ ต้นนี้โตสุดครับต้นอื่นก็ยังเล็กอยู่คุณผู้ชมนี่ ไอ้เจ้านี้ก็ยังเล็กอยู่เลยครับ นี่ตัวนี้เล็กอยู่ครับ เพราะว่า มัน เป็นพันธุ์อาราเบก้านะครับ แต่ถ้าเป็นพันธุ์ปลูกที่จังหวัดน่านเป็นพันธุ์ โรบัสต้าเนี่ยผมว่าไม่น่าจะได้นะครับ เพราะว่า สังเกตดูของเราอยู่ที่เราพื้นที่เราอยู่ที่สูงนะครับ อยู่บนดอยนะครับ อยู่บนดอยพอดีว่า นี่ผมก็ไม่ได้ซื้อหรอกครับ เพื่อนๆก็ ให้ไปเก็บเม็ดแล้วมาเพาะเอานะครับ ได้มาประมาณแต่แถวนี้ก็ประมาณ ผมก็จะปลูกประมาณ40ต้นนะครับปลูกใต้ต้นร่มไม้แบบนี้คุณผู้ชมนี่ครับ ถ้าไปปลูกเดียวๆนี่ไม่น่าจะได้ครับไม่น่าจะผ่านนะครับคุณผู้ชมนี่ปลูกใต้ต้นร่มไม้ต้นร่มไม้ที่สูงๆนะครับ ต้นไม้ที่ใบเขาอยู่สูงแล้วนะครับอันนี้มันเป็นต้นประดู่นะครับใต้ร่มไม้นี่ใช้ได้อยู่ครับ ถ้าไปปลูกเดียวๆนี่ไม่ได้ครับ เพราะว่า เขาไม่ทนแสงแดด เท่าไหร่นะครับ นี่ดีนะครับที่เราได้ต้น พันธุ์อาราบิก้ามานะครับ ถ้าโรบัสต้าเนี่ยไม่น่าจะได้ เราจะมาช่วงฤดูแล้งนะครับ เราก็เอาน้ำมาแบบนี้คุณผู้ชม น้ำจากนู่นอะใส่รถกระบะมาครับ เราจะใช้บัวอย่างนี้ วันนี้พอดีว่าน้ำผมไม่ใส่นะน้ำมัน นอนก้นมันเป็นเขาเรียกมันเป็นฝุ่นตะกอนก็เลยใส่ในถัง พ่น ถังพ่นน้ำไม่ได้ครับ ถังพ่นไม่ใช่ถังพ่นยานะครับเป็นถังพ่นน้ำที่เราซื้อมาต่างหากถังพ่นยาเราไม่ใช้นะครับ เราก็เอา อันนี้มันเป็นฝุ่นนะครับ น้ำมันขุ่นก็เลยต้องใช้บัว แต่ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านไม่ต้องเลียนแบบผมก็ได้ครับ เอาใส่ถ้าน้ำใสๆก็น้ำประปาเนี่ยแหละครับ ใส่ในถัง พ่นยาที่ซื้อมาใหม่ตัวนั้นพ่นจะสะดวกกว่านะครับ พ่นแล้วก็กะเอาครับ ก็เวลาพ่นทีก็นับ1 ถึง 10นะครับ1 2 3 4 10ถ้านับถึง10ก็หมายถึงว่าได้กินประมาณ เขาก็จะได้กินประมาณสัก50 ซีซีนะครับก็พอแล้วครับ50 ซีซีแต่อันนี้ผมว่า เราต้องแต่งครับ เพราะว่า ผมดูแล้วถ้ารดแบบนี้นะครับ เกรงว่าน้ำจะแห้งหมดแล้วครับ ผมว่าพอดีผมมีฟางมาแล้วครับ นี่ฟางแบบนี้ครับ ฟางแบบไหนครับ พอดีว่า ฟางนี่ของมันจะยาวนะครับ แต่เราต้อง พิถีพิถันเขาหน่อยนะคุณผู้ชม ก่อนจะรดน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ครั้งเดียวแล้วครับ มันคงไม่ได้ใส่บ่อยหรอกครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราก็คงจะ ใช้วิธีแบบนี้คุณผู้ชม อันนี้มันยาวเกินนะครับ เราก็ใช้กรรไกรตัดเอาครับวันนี้ครับ เดี๋ยวยกกล้องมาก่อนครับ ใช้กรรไกรตัดเอาครับ ตัดแบบนี้คุณผู้ชม นะครับ ตัดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ตัดเขามันคล้ายมันยาวครับมันจะเวลาเราม้วนเข้าไปมันยากครับ แล้วเราก็ เนี่ยครับรดน้ำแบบนี้เลยครับ เยอะไหมอ่ะดูครับดูมันเยอะเท่าไหร่ดูครับ ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอครับเนี่ย เท่านี้แหละครับถามว่าทำบ่อยไหมก็คงจะ3 วันต้องเข้าครั้งนะครับ <laughs> อย่าให้นานครับ5 วันนี่ก็เกินไปครับดินมันจะแห้งนะครับ แบบนี้ก็พอแล้วนะครับ เขาก็ประทังชีวิตเขาอยู่ได้แล้วครับนู่นนะครับ3 วันนะครับ ก็มีอยู่เยอะแล้วครับเท่านี้ก็ สาธิตไว้เท่านี้แล้วครับก็เดี๋ยวผมก็ต้องทำให้เสร็จครับช่วง เช้าเนี่ยนะครับคลิปนี้ก็คงจะ อำลาคุณผู้ชมที่รักทุกท่านไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ